เปลี่ยนเงิน สามพัน ดอลลาร์ ให้กลายเป็นเงิน หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านดอลลาร์ ภายในระยะเวลา สอง ปี คริสเวอร์มาเริ่มต้นเทรดปี สองพันสิบเจ็ด แต่ก็ล้มเหลวล้างพอร์ตอยู่หลายรอบ จนเขาค้นพบสิ่งหนึ่งคือ การใช้ Systematic Trading ที่ทุกอย่างถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า ทั้งจุดเข้า จุดออก จุดตัดขาดทุน ไม่มีการตัดสินใจตามอารมณ์ การหา edge ของเขาเน้นสิ่งเดียวคือ short หุ้น small cap ที่ขึ้นแรงเกินจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป ใช้การ backtest ข้อมูลย้อนหลัง สิบ ปี เพื่อหาว่าเวลาไหนควรเข้าเทรด จุด stop loss ที่เหมาะสม จุดทำกำไรที่มีโอกาสมากที่สุด ระบบทั้งหมดมาจากข้อมูลจริง ไม่ใช่ความรู้สึก Risk Management คือทุกอย่าง ผู้แพ้มักล้างพอร์ตเพราะ overtrade และเขายังย้ำว่า Profit Factor สำคัญกว่า Risk Reward อย่าไปหลงค่านิยม อาร์ อาร์ หนึ่ง ต่อ สาม ถ้าไม่สอดคล้องกับสถิติจริง คำแนะนำสำหรับมือใหม่ ควรเริ่มต้นด้วยระบบเท่านั้น โฟกัสกลยุทธ์เดียวก่อน backtest ให้รู้ลึกรู้จริง เก็บสถิติข้อมูลด้วยตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นใจ และอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นในโซเชียล จำไว้ว่าเทรดเดอร์ที่ยั่งยืน เก่งเพราะพวกเขามีข้อมูลและวินัย ไม่ใช่เพราะคาดเดากราฟจะไปทางไหน ระบบคือทางลัด แต่คนส่วนใหญ่แพ้ เพราะทำลายระบบด้วยอารมณ์ของตัวเอง ถ้าอยากรู้เคล็ดลับการเทรดของมืออาชีพมากขึ้น กดติดตามช่องนี้ไว้ เพื่อเรียนรู้และพัฒนา skill การเทรดไปด้วยกันครับ